ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง ออโต้สคอป วันนี้เราจะพาไปรีวิวอย่างละเอียดกับ ฮอนด้า ริดจ์ไลน์ สองพันยี่สิบหก รถกระบะที่ผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่งความสะดวกสบาย และความหรูหราได้อย่างลงตัว ฮอนด้า ได้ปรับปรุงรุ่นนี้ใหม่ ให้มีดีไซน์ที่ดุดันขึ้นเทคโนโลยีล้ำสมัยมากขึ้น และสมรรถนะที่ดีขึ้นจนกลายเป็นหนึ่งในรถกระบะขนาดกลางที่โดดเด่นที่สุดในปีนี้ ริดจ์ไลน์ สองพันยี่สิบหก ไม่ได้สร้างมาแค่เพื่อการใช้งานเท่านั้น แต่ยังเหมาะกับการเดินทางและการผจญภัยในทุกวันอีกด้วย ภายนอกของ ฮอนด้า ริดจ์ไลน์ สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบใหม่ ให้ดูแข็งแรงและทรงพลังมากขึ้นด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าใหม่ ขนาดใหญ่ไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบ และฝากระโปรงที่ดูมีมิติเส้นสายรอบคันดูคมชัดมากขึ้น พร้อมดีไซน์ที่ช่วยลดแรงต้านลมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ การประหยัดน้ำมันด้านท้ายปรับดีไซน์ไฟท้ายใหม่ และกันชนที่สวยลงตัวจุดเด่นคือฝาท้ายแบบ สอง จังหวะ Dual Action Tailgate และช่องเก็บของในกระบะที่เป็นเอกลักษณ์ของ ฮอนด้า เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานจริงนอกจากนี้ยังมีล้อและสีใหม่ ให้เลือกเพื่อให้ได้ลุคที่ทั้งดุ ดันและหรูหราในเวลาเดียวกัน ในด้านสมรรถนะ ฮอนด้า ริดจ์ไลน์ สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน วี หก ขนาด สามจุดห้า ลิตร ให้กำลังประมาณ สองร้อยแปดสิบ แรงม้า และแรงบิด สองร้อยหกสิบสอง ปอนด์ฟุตจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ เก้า สปีด ที่ให้อัตราเร่งนุ่มนวลระบบขับเคลื่อนสี่ล้ออัจฉริยะ ไอ วี ที เอ็ม สี่ ของ ฮอนด้า ช่วยเพิ่มการยึดเกาะถนน และการทรงตัวในทุกสภาพพื้นผิวไม่ว่าจะเป็นการลากจูงขับลุยหรือวิ่งทางไกล ริดจ์ไลน์ ให้ความมั่นใจทุกการขับขี่สามารถลากจูงได้สูงสุดถึง ห้าพัน ปอนด์และยังคงให้ความประหยัดน้ำมันที่ดีกว่ารุ่นก่อนหน้า ภายในห้องโดยสาร ฮอนด้า ริดจ์ไลน์ สองพันยี่สิบหก ยังคงความหรูหรา และกว้างขวางวัสดุภายในเกรดพรีเมียมเบาะนั่งหุ้มหนังพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน และแผงคอนโซลดีไซน์ใหม่ ที่ติดตั้งหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ รองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย พร้อมระบบเสียงคุณภาพสูงเบาะหลังให้พื้นที่กว้างขวาง และสามารถพับเก็บได้สะดวก ระบบความปลอดภัย Honda Sensing ก็ถูกติดตั้งมา เป็นมาตรฐานทุกรุ่น เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติระบบช่วยเบรกเมื่อเกิดการชน และระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ราคาคาดการณ์ของ ฮอนด้า ริดจ์ไลน์ สองพันยี่สิบหก เริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งล้านสี่แสน บาท หรือราว สี่หมื่น ดอลลาร์สหรัฐ ขึ้นอยู่กับรุ่นและอุปกรณ์เสริม โดยรวมแล้ว ริดจ์ไลน์ สองพันยี่สิบหก ยังคงเป็นรถกระบะที่โดดเด่น ทั้งในด้านความสะดวกสบายสมรรถนะ และความน่าเชื่อถือในแบบฉบับของ ฮอนด้า ขอบคุณที่รับชม ออโต้สคอป อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆ จากเราอีกนะครับ